ครับนี่ครับผมสุตรป่าแตกนะครับของเซลล์ผู้ให้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีนะครับ การสั่นตอกของสุตรป่าแตกนะครับผม อ้าว เดี๋ยวเอาเป็นกรรมที่ลูกค้าจองนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าจากศรีสะเกษนะครับ ผม นะครับ ที่จองเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับต้องรออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถึงจะแห้งนะครับ ตอกสุตรป่าแตกนะครับ จะเน้นสั่นง่ายขนาดสามสิบเซนแต่ว่าสั่นง่ายนะครับ ผมเอาลองฟังเสียงกัน นะครับเขย่า เขย่าเฉยๆครับผม นะครับ แค่เขย่าครับผม สั่นสักสามครั้งนะครับ ข้างบนนะครับผม แล้วก็ลงมาข้างล่าง ประมาณนี้พอนะครับผม ไม่ต้องเขย่าแบบ ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องเอาแรงขนาดนี้นะครับ เอาแค่มือแบบเบาๆครับผม นี่ตอกยังไม่แห้งดีนะครับ นี่วันที่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับ สักสามครั้งข้างบน นะครับ แล้วก็ขยับลงมา แล้วก็จะมีไล่จังหวะหน่อยครับผม แต่ถ้าหนูมาใกล้ก็สั่นอยู่ต่ำๆประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ต่อเนื่องหน่อยนะครับผม แค่เขย่านะครับเขย่าก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับผม เอามากันกำต่อไปนะครับ กำนี้ติดจองแล้วนะครับผมทางศรีสะเกษก็ขอขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับจะส่งให้นะครับโอนเงินมาจำเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับคู่ของเขานะครับผมก็ไปทางชุมแพแล้วนะครับอันนี้ยังว่างนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็จัดไปสี่ตัวสี่แต้มนะครับผม เอามาฟังเสียงกันนะครับผม แค่เขย่านะครับไม่ต้องสั่นแรงนะครับผม เห็นไหมครับตอกแห้งแห้งดีนะครับผม เวลาสั่นผมก็สั่นข้างบน เขย่าแค่นี้ครับผม พอตอกทุกกำอ่ะ ผม ทำขัดคอไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับผมจะเป็นตอกที่สั่นง่าย หลังจากนั้นก็มา มาอย่างนี้ แล้วก็ไล่เสียงนิดหน่อยครับผม ประมาณนี้นะครับ ยกมือนิดเดียวนะครับผมเห็นไหมครับ แทบไม่ได้ออกกำลังนะครับผม เอามากันกำต่อไปครับตัวนี้จะเป็นตอกติวนะครับตอกติวของไม้ไม้ไผ่ด้ามขวานนะครับผมอันนี้ขนาดสามสิบเซนเหมือนกันนะครับ เอาฟังเสียงครับโอ้ตัวนี้นี่ใสแจ้วเลยครับผม หนึ่งมันสะดวกง่ายครับผมถือง่าย นะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลงมาระยะต่ำ ถ้าได้ยินเสียงหนูปุ๊บเนี่ยอยู่ข้างล่างครับผม ทำรัวๆประมาณนี้ โอ้โคตรเสียงดีครับต่อกำนี้นะครับผมโคตรเสียงดีนะครับกำนี้ก็หนูนี่ก็พุ่งเข้าเร็วครับผมเข้าถึง เสียงดีครับผม ส่วนกำนี้ที่ลูกค้าจองนี่ก็ต้องรอให้แห้งนะครับแต่ตอนนี้วันที่สองเสียงออกแล้วนะครับ เสียงออกแล้ว แต่ต้อง เราต้องเอาไปเทสที่ป่าหลังจากที่แห้งแล้วนะครับเอาไปเทสที่ป่านะครับที่ที่มันเงียบพื้นที่กว้างๆนะครับผมเราจะรู้ว่าออกหรือไม่ออกนะครับอย่างที่ผมว่านะครับเสียงต้องเป็นเอกลักษณ์นะครับผมถ้าเสียงไม่ได้ทำยังไงก็ออกยากครับผมแต่ถ้าเสียงได้ สั่นยังไงก็ออกนะครับผมสั่นยังไงก็ออกอันนี้เสียงเริ่มมาแล้ววันที่สองแต่สั่นง่ายตอกผมขัดคอไว้ทั้งหมดนะครับผม สั่นง่าย โอเคครับฝากไว้แค่นี้นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตามช่องทางที่ผมโพสต์ลงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับเซลล์ผู้ให้นะครับผมทางเพจตอกล่อหนูสุดป้าแตกนะครับผม Facebook นลินมั่งมีนะครับผมหรือจะเป็นทางไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรเลยนะครับผมโกโก้ปุ้มปุ้ยนะครับ ก็ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สองนะครับเบอร์โทรก็ตามนั้นเลยนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ราคาทักแชทกันนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะตอกแต่ละกำผมใช้เวลาถ้าทำหนึ่งวันเต็มๆนะครับ อ่าเวลาเราจะทำนะครับผมก็ทำทำเสร็จปุ๊บ ผมต้องมารีดด้วยใบกบอีกผมต้องมาขัดด้วยกระดาษทรายอีกนะครับผมทั้ง ตอกกำหนึ่งนะครับผมใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆนะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ